สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีราศีมีนนะครับ วันนี้ช่อง Wake the Fate by หมอบีนะครับ จะมาทำนายดวงชะตาของชาวราศีมีนนะครับ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสี่ มีนาคมจนถึง สิบสี่ เมษายนนะครับ โดยการทำนายในวันนี้จะเป็นการทำนายชะตาของราศีมีนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในครึ่งปีในครึ่งปีแรกนะครับ โดยจะทำนายตั้งแต่เดือนไล่เดือนเลยตั้งแต่มกราจนถึงมิถุนายนนะครับ เพื่อให้เราราศีมีนเนี่ยสามารถที่จะวางแผนชีวิตกันได้นะในครึ่งปีได้อย่างเหมาะสมนั่นเอง นะก่อนอื่นก็จะสับไพ่ให้ชาวราศีมีนก่อน หลังจากนั้นก็จะเป็นการสุ่มนะ ชะตาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้ชาวราศีมีน โดยจะเริ่ม เอาละครับ โดยภาพรวมของชาวราศีมีนนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดดเด่นหลายด้านทีเดียวนะ ตั้งแต่ พละกำลัง ความสามารถ โชคลาภ ความคิดสร้างสรรค์ ความคิดรอบคอบนะ การสังสรรค์ ข่าวดี เงินทอง โอ้โห ดีกับทุกอย่างเลยนะ อ่ะ โอเค แต่ก็มีประเด็นที่ต้องตักเตือนกันเหมือนกัน อ่ะ เราจะเริ่มไปที่เดือนมกราคม ในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชาวราศีมีน ทุกอย่างก็ดูดีแหละ ยกเว้นอย่างเดียวต้องระวังคนมาหลอกเอาผลประโยชน์จากเรานะ ต้องระวังอยู่เดือนเดียวก็คือเดือนมกราคมนะ ข้ามไปที่เดือนกุมภาพันธ์ กุมภาพันธ์เนี่ยจะมีเรื่องของ เอ่อ เอ่อ ชาวราศี มีนเนี่ยต้องคิดรอบคอบมากยิ่งขึ้นในการตัดสินใจอะไรใดๆก็ตามนะ เพราะมีไพ่ Justice ขึ้นหมายความว่าเราจะต้องคิดรอบคอบ มีการอาจจะเป็นคนที่ perfectionist เรื่องเยอะมากขึ้นด้วย จู้จี้จุกจิกมากยิ่งขึ้นนะ อาจจะมีนิสัยนี้อยู่แล้วใดๆก็ตาม แต่ว่าถ้าเกิดจู้จี้มากเกินไป มันก็ดีหรอกนะ แต่คนรอบข้างจะรำคาญนิดนึง นะ เพราะฉะนั้นระวังในช่วงกุมภาอย่างเดียว เอ่อ โทษ หมายถึงว่ากุมภาจะทำให้คนอื่นรำคาญน่ะนะ ที่ต้องระวังมากกว่าคือกุมมกราถูกแล้ว ไปเดือนมีนาคมนะ เดือนมีนาคมเป็นเดือนที่ เอ่อ มีผู้หญิงที่มีอำนาจนะ อาจจะมีอำนาจเหนือกว่าเจ้าชะตา เข้ามาผูกพันกับเจ้าชะตามากยิ่งขึ้นนะ ก็ขอให้ระมัดระวังผู้หญิงคนนี้ เขาอาจจะไม่ได้เข้ามาร้ายกับเรา แต่ว่าเราต้องเกรงใจเขานะ อ่ะ เขาอาจจะเข้ามาเป็น เป็นเขาเรียกว่าไง มาช่วยเหลือ support เราก็ได้นะ ทีนี้ในช่วงเดือนมีนาผ่านไปเป็นช่วงเมษา เมษาเป็นช่วงที่เจ้าชะตาจะต้องกลับมาฮึกเหิมนะ รู้สึกว่ามีไฟ มีมี passion อยากทำงานอยากทำอะไรให้สำเร็จลุล่วงนะช่วงนี้ก็กลับมามีไฟเหมือนเดิมได้นะทำให้การงานของเราเนี่ยราบรื่นมากยิ่งขึ้น โดยรวมความรักของของชาวราศีมีนเนี่ยนะในช่วงเดือนในช่วงปีโทษในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยนะก็จะมีความสมดุลมากยิ่งขึ้นนะมีมีความก้าวมีความก้าวหน้าในเรื่องความรักได้นะแต่ว่าการงานมันโดดเด่นกว่าเล็กน้อยนั่นเอง ในช่วงของเดือนเมษายนเมษายนเนี่ยเราจะได้รับข่าวดีต่างๆมากมายนะทำให้เรารู้สึกว่าเออสบายใจ มีทางออกนะเห็นโชคลาภมากขึ้นนะในช่วง ต้นปีนี้ ต่อไปเดือนต่อมาก็คือเดือนมิถุนายนมิถุนายนเป็นอีกเดือนหนึ่งที่เราคาดหวังเรื่องของเงินทองได้ก้อนเล็กๆก้อนน้อยๆก็คือจะมีโชคลาภหล่นมาให้เรานะ โดยรวมแล้วโชคลาภเนี่ยจริงๆแล้วชาวราศีมีนจะได้เรื่อยๆนะตั้งแต่ต้นปีไปเรื่อยมานะเพียงแต่ระวังต้นปีช่วงช่วงเดือนมกราคมนะที่จะต้องโดนเหมือนจะโดนแบบคนเข้ามาหาประโยชน์กับเราอะเนาะนะ ในส่วนของการ เลี้ยงสังสรรค์ฉลองนี่ราศีมีนก็ มีไม่น้อยนะเพราะฉะนั้นก็ enjoy ในส่วนของเลขมงคลของประจำชาวราศีมีนนะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยความที่ราศีมีนเนี่ยเด่นโชคลาภมากในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยทำให้บางทีหยิบเลขไหนก็เป็นเงินเป็นทองได้หมดแต่ว่าจะสโคปเอาเฉพาะเลขที่มีบารมีมากกับชาวราศีมีน โดยเฉพาะเลยนะได้แก่เลขหนึ่ง เลขสาม เลขเจ็ด นะเลขเจ็ดก็ได้ แล้วก็ เลขเก้า เป็นหนึ่งสามเจ็ดเก้าเลยหนึ่งสามเจ็ดเก้า นะเป็นเลขมงคลของชาวราศีมีนอ่ะสำหรับวันนี้ก็จบการทำนาย ดวงชะตาราศีมีนนะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพียงเท่านี้สวัสดีครับ